กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของเมืองไทยมีสาระนะครับแบบเบรกที่แล้วก็ติดตามกันไปแล้ว
ค่ะ
ปีนี้เป็นความพิเศษนะครับของคุณผู้ชมที่อาจจะอยากทำกรมธรรม์ประกันรถยนต์นะใครที่มีรถอย่าลืมนะครับมี
ค่ะ อืม ค่ะ
คล้ายๆสิทธิ์ลดหย่อนภาษีของเราเลยนะคุณแต่เป็นสิทธิพิเศษในการมอบส่วนลดเพิ่มให้จากทางคปภ.นะครับ
ใช่แล้ว
5-10% แรกกับการติดกล้องในรถยนต์
อืม โอ้โฮ
และอีก 10% ถ้าเกิดคุณนั้นไม่ดื่มเหล้าในการขับรถ
ใช่แล้ว
ผมว่านี้พิเศษมากเพราะว่าอย่างคุณเหมียวเนี่ยไม่ดื่มเหล้าผมไม่ดื่มเหล้า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ขอส่วนลดเพิ่มอีก 10% ในปีนี้
ถูกต้องนะคะก็ตรวจสอบสิทธิดีๆตรงนี้ได้นะคะหรือว่าท่านไหนบอกว่าแหมก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่จะทำให้เราเนี่ยขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น
ครับ มีวินัยมากขึ้น
มีวินัยมากขึ้นก็ลองดูสำหรับสิทธิพิเศษที่ทางคปภ.มอบไว้ให้ค่ะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะช่วงของคนหัวคิดทันสมัยใครที่บอกว่าอยากจะมีการใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นก็ลองมาเข้าแคมเปญ MTL Six Pack ของทางเมืองไทยประกันชีวิตดูก็ได้
ใช่ครับมีไปรถโชว์กันที่เชียงใหม่ด้วยนะครับจะเป็นยังไงติดตามมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
นะคะ ค่ะ
หลังจากเปิดตัวแอปพลิเคชัน MTL Six Pack ได้ไม่นาน ก็ได้รับผลตอบรับอย่างล้นหลาม ซึ่งครั้งนี้ก็มาเดินสายกันในงาน MTL Six Pack on Tour ที่ Central Airport จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภายในงานมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย อย่างตรวจสุขภาพฟรีกับโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม นวดผ่อนคลายกับ Let's Relax Spa และร่วมสนุกกับ 600 Step Challenge และการสาธิตการทำน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพจากร้าน Slow Motion ค่ะ พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์สาวสุดแซ่บเจนนี่เทียนโพสุวรรณและเทรนเนอร์ขาแดน ครูหนุ่มยอดชายยมคุปกับโชว์เต้นซุมบ้า ที่ช่วยสร้างสีสันภายในงาน สำหรับลูกค้าและผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MTL Six Pack ได้แล้วที่ App Store และ Play Store พร้อมรับสิทธิประโยชน์อีกมากมายเลยละค่ะ
และนี่ทั้งหมดนะครับก็คือความพิเศษที่รวมมาฝากคุณผู้ชมกันในเบรกนี้นะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ของสงกรานต์แล้วนะคุณ
ค่ะ อืม
กำลังจะเข้าปีใหม่ไทยเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้วด้วย
ใช่แล้วแหละค่ะถ้าใครนะคะสนใจแคมเปญดีๆที่ทางคปภ.นั้นมีมอบไว้ให้นะคะสำหรับกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุสงกรานต์สุขใจ plus นะคะก็สามารถที่จะไปติดต่อได้ที่ทางเมืองไทยประกันชีวิตทุกสาขาก็ได้นะคะหรือว่าตามเคาน์เตอร์สะดวกซื้อทั่วไปก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ เซเว่นอีเลฟเว่นง่ายๆเลยนะครับเข้าไปบอกเขาว่าจะซื้อกรมธรรม์ตัวนี้ประกันภัย 222 นะครับจ่ายเพียงแค่
อืม อืม ใช่ค่ะ
122 บาท แต่ว่าต้องรีบทำก่อน 30 เมษายนนี้แล้วนะครับ แต่ทางที่ดี
อืม
ถ้าคุณดื่มอย่าขับแล้วกัน
ค่ะ ใช่แล้วนะคะจำง่ายๆเลย
แค่ดื่มก็อย่าขับ เพราะว่าปีนี้กฎหมายแรงขึ้นนะ
ค่ะ
เพียงแค่กระป๋องเดียวคุณก็อาจจะมีความผิดทางกฎหมายแล้วด้วย
อืม ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะสนใจจะติดตามข้อมูลข่าวสารของทางเมืองไทยประกันชีวิตแล้วก็ค่ะสามารถเข้าไปได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์เมืองไทย .co.th ค่ะหรือว่าทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะคะ search คำเดียวคำว่าเมืองไทยไลฟ์เท่านั้นค่ะ
โทรศัพท์ก็ง่ายนะครับ กด 1766 นะครับ สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และนี่ก็คือความพิเศษทั้งหมดที่รวมมาฝากคุณผู้ชมกันในสัปดาห์นี้
ค่ะ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แฟนๆรายการเมืองไทยมีสาระฟังทางนี้ได้เลยค่ะ หากใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลสุดพิเศษแบบนี้แล้ว แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ ว่าอยากจะเห็นช่วงกินเที่ยวทั่วไทยกับเมืองไทยสมายคลับพาคุณไปเที่ยวที่ไหน หรือให้คำแนะนำติชมกันเข้ามากับรายการเมืองไทยมีสาระค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook ของ Money Channel คุณก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของรางวัลสุดพิเศษแบบนี้ค่ะ